สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อหวันกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 3 ตุลา 2568 เบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่วันจันทร์ เลขบนมันออก 506 ล่าง 95 นะพี่น้องเนาะ ของพ่อหวันบ่เข้าแม่พี่น้อง หลุด เลขวิ่งก็บ่มี จับคู่ก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ แก้มือใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ วันศุกร์มื้ออื่นนี่ รัฐบาลไทยก็หงายเงิบ 78 กับ 77 เลขไทยก็ได้ รัฐบาลไทยไปฮีด 0660 ว่าแม่นน้อยๆ บัดมาออกลาวว่านี่แหม บ่ได้ตามเลขลาว วิ่ง วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 เพิ่นเน้น 5 เด่นที่ 5 จับคู่ 56 57 58 46 47 48 หกคู่ หกคู่บนล่าง หกคู่บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเลขสามตัว เลขสามตัวบ่มี บ่ให้เลยงวดนี้ ให้แต่สองตัว หกตัวไม่มี ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นติด 5 หมดเลย ส่วนตัวเน้น ติด 4 นี่เป็นตัวกันตัวรอง เลขหกคู่หกหางบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ หกคู่หกหางนี่บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 3 ตุลาพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพ่อหวัน วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 เพิ่นเน้น 5 ส่วนจับคู่เนี่ยก็คือ 56 57 58 64 64 74 เอา อันนี้เขียนผิดตัวนี้ เพิ่นเขียน 46 ตัวนี้ 46 47 48 ตัวนี้ เขียนผิดพี่น้อง เพิ่นเขียน 46 ไปเขียน 64 เขียนผิดพี่น้องนี่ เห็นบ่ เขียนผิดเขียนถูกตลอดเลย เห็นบ่ เอา บ่เป็นหยังพี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับเก่าละ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อ ไม่ชอบก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กะบนล่างไปกลับคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขียนผิด เพิ่นให้ 46 ไปเขียน 64 เพียมันเข้าตรงๆ นะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เห็นบ่ 46 47 48 เพิ่นเขียนให้ บ่มีเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ สามตัวไม่มี มีแต่สองตัว เอาตามนั้นครับผม ขอบบุญขอบคุณพ่อหวันหลายๆ เอาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม